เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า สำหรับคลิปนี้ครับเป็นเลขเด่นดาวดีราศีกรกฎราศีสิงห์และราศีกันย์นั่นเองนะครับ
อาจารย์แมนโหรพลังเลขไม่มีปลุกเสกวัตถุใดๆมีแต่เลขให้ยามดาวเด่นใช้ไลเป็นกำลังใจให้ทุกราศี จะเลขนำโชคตามวันเกิดลัคนากำเนิดของใครจะดวงดี อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สักทีเลขเด่นดาวดีพร้อมเสิร์ฟ ให้ทุกงวด
กลุ่มเฮฮาภาษาเลขเป็นกลุ่มสมาชิกตลอดชีพ จ่ายเพียงครั้งเดียว รับเลขเด่นประจำวันทุกวัน พร้อมเลขปิงปอง และวอลเปเปอร์มงคลฟรีครับ สนับสนุนโดย อลาดิน คอฟฟี่ ผลิตภัณฑ์กาแฟชนิดผง ซึ่งใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูง ผสมกับส่วนผสมจากธรรมชาติ สิบสี่ ชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ สามารถเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์อลาดินได้ที่เว็บไซต์ตามช่องคำอธิบายด้านล่างครับ เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า สำหรับคลิปนี้ครับเป็นเลขเด่นดาวดีราศีกรกฎราศีสิงห์และราศีกันย์นั่นเองครับก็หลังจากนี้นะครับ ซีรีส์เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ คลิปนะครับ สี่ คลิปก็จะมีเนื้อหานะครับคลิปละ สาม ราศีนั่นเองนะครับก็ครบถ้วน สิบสอง ราศีเหมือนเดิมเพียงแค่แบ่งซอยย่อยเพื่อสะดวกแก่การรับชมนั่นเองนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่กรกฎนะครับในคลิปนี้นะครับราศีกรกฎรวมไปถึงลัคนากำเนิดเป็นกรกฎด้วยสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกพิจารณาจากที่อยู่อาศัยแล้วก็ยวดยานพาหนะนะครับกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่ามีดาวนะครับที่เกี่ยวกับที่อยู่และยวดยานก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยสถิตเล็งดวงชะตานะครับในภาคการพยากรณ์บอกว่าเป็นทั้งพินทุบาทนะครับแล้วก็เป็นทั้งเทวีโชคนะครับนะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับก็เหมือนกับแบบว่าเราอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่แลกมาด้วยสิ่งที่มันดีกว่านะครับแบบฟุกๆหรือแบบที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนั่นก็คือต้นร้ายปลายดีนั่นเองนะครับ แต่เราดูตรงนี้นะครับ ดาวที่เป็นเทวีโชคเนี่ยนะ พูดกันถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคแล้วก็ไม่มีอะไรเกิน ตระกูลราชาโชคกับเทวีโชคนะครับแล้วดาวเนี่ยเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเราดูเรื่องของโภคทรัพย์แล้วก็เงินสดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องหยิบยกมาเนาะกรกฎนี้ถือว่า ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ใช้ได้อยู่นะครับก็พิจารณาจาก ที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ยวดยานพาหนะก่อนนะครับจุดต่อมาครับพิจารณาจากเอกสารนะครับแต่เป็นเอกสารที่จำเพาะเจาะจงครับเพราะว่าจะต้องเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการเงินนะครับนะเป็นเอกสารการจ่ายเงินก็ได้เป็นเอกสารการรับเงินก็ได้เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการขายสินค้าออกไปนะสัญญาซื้อขายอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับใครที่ขายของที่มีราคาหน่อยมีมูลค่าบางคนขายที่ขายบ้านขายรถขายอะไรที่มันมีมูลค่าหน่อยแล้วต้องมีสัญญาซื้อขาย คุณก็เอาเลขที่สัญญาซื้อขายนั้นมาลุ้นโชคได้อีกต่อหนึ่งนะครับกรกฎก็จะมีเด่นอยู่สองจุดตรงนี้นะครับ แนวทางเสริมดวงนะครับกรกฎอย่างแรกทำเกี่ยวกับของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะฮะถวายเพลพระก็ได้ออกโรงทานก็ได้ใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ อย่างที่สองทำเกี่ยวกับของมีคมนะครับของมีคมก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับใครอยากไปถวายใบมีดโกนก็ได้นะครับจำนวนแปดเล่มหรือแปดกล่อง ใครอยากจะทำในส่วนของมีดผ่าตัดเข็มฉีดยาหรือแม้กระทั่งเครื่องช่วยหายใจก็ทำได้นะครับใครอยากทำบุญให้เด็กๆก็เน้นไปที่อุปกรณ์การกีฬานะครับ แบต อุปกรณ์ตีแบตอย่างเงี้ยลูกฟุตบอลลูกบาสลูกวอลเลย์บอลได้หมดเลยนะครับ นี่คือกรกฎนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกรกฎได้แก่หนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหก สีนำโชคเน้นสีชมพูสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาเรามาที่ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์รวมไปถึงผู้ที่มีลัคนากำเนิดสถิตที่ราศีสิงห์ด้วยสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกเลยโดดเด่นเลยบุตรหลานและบริวารของเรานะครับบุตรหลานบริวารเป็นสื่อนำโชคให้ปุตตะลาภะนะฮะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลาภะแปลว่าโชคลาภปุตตะลาภะเนี่ยแปลว่าบริวารเป็นโชคเป็นลาภนะครับมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนโชคลาภนะฮะ แล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยนะไปสถิตนะภพปุตตะก็แปลว่าโชคลาภและบุตรบริวารจันทร์เล็งพฤหัสได้เป็นคู่ธาตุดินนะครับ สวยงามตรงนี้นะครับ แต่คอมเมนต์นิดนึงนะครับนะก็ถ้าใครนะครับราศีสิงห์ที่ใครที่มีบุตรหลานหรือบริวารที่ อยู่ไกลกันนะครับหรือ ล่วงลับไปแล้ว ก็ใช้ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์นี้เหมือนกันเพราะว่าดาวจันทร์มาจากภพวินาศเนาะก็คือวินาศคือสิ่งที่ซ่อนเร้นนะฮะหรือว่าสิ่งที่ที่ไม่ปรากฏอย่างนี้นะครับเพราะนั้นเราเลยตีความไปเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานที่อยู่ไกลกันนะครับหรือล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะฮะ ราศีสิงห์เนาะ จุดต่อมานะครับ ถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับบุตรบริวารเนี่ยตัวคุณเองถ้าได้เดินทางนะ ก็สามารถที่จะมีโชคจากการเดินทางได้นะครับจะมีโชคทางไกลจะมีโชคจากการเดินทางนะครับแล้วอันสุดท้ายเนี่ยโชคลาภจากการเจ็บป่วยนะครับ โชคจากการเจ็บป่วยก็เป็นพวกบิลค่ายาก็ได้เป็นเลขห้องโรงพยาบาลก็ได้นะครับเป็น เงินที่เราจ่ายไปเพื่อรักษาสุขภาพเลขที่ประกันสุขภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางเสริมดวงครับอย่างแรกก็ไปทำบุญลงศพนะครับทำบุญลงศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับทำบุญให้กับคนแก่คนเฒ่าคนชราบ้านพักคนชราต่างๆนะครับอย่างที่สามนะครับ อิฐหินปูนทรายถวายวัดนะครับก็คือทำบุญด้วย เรื่องของสิ่งปลูกสร้างต่างๆนั่นเองนะฮะ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีสิงห์ได้แก่แปดห้าเจ็ดนะฮะแปดห้าเจ็ดสีนำโชคเน้นสีเทาสีดำและสีม่วงนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกันนะฮะ ราศีกันเนี่ยอ่าอย่างแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณเลยนะฮะสื่อนำโชคนะฮะมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า สิ่งลี้ลับก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยจริงๆก็ถือว่า น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่บางคนเนี่ย advance ขึ้นไปกว่านั้น มีโชคจากสิ่งลี้ลับด้วยนะครับเหมือนกับดวงดีผีให้โชคอย่างเงี้ยนะครับราศีกันก็จะ sense ดีลางสังหรณ์แม่นด้วยนะในช่วงนี้ตลอดระยะเวลาสองเดือนครึ่งที่ดาวพระเกตเนี่ยเข้าเล็งดวงชะตานะครับราศีกันเนี่ยสื่อนำโชคอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับวัดวาอารามโบสถ์วิหารนะครับมัสยิดนะครับศาลเจ้าจีนโบสถ์คริสต์อะไรเงี้ยได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าคุณจะนับถือศาสนาใดนะครับนี่คืออิทธิพลนะฮะที่โดดเด่นเลยของดาวพฤหัสดาวพระเกตนะครับ แล้วก็ ดาวโชคลาภของราศีกันอีกดวงจริงคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนอรินะครับก็ถือว่า เสาร์เนี่ยคือความเหนื่อยยากนะครับเมื่อความเหนื่อยยากเนี่ยไปตกอริแสดงว่า มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่ให้เหนื่อยยากเท่าไหร่เข้ามาในดวงชะตาในที่นี้ในช่วงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคฟุกๆอยู่นะอ่าอันนี้ก็บอกเป็น guideline นิดนึงนะครับก็หมอแม่เองก็ราศีกันนะครับอย่างรอบที่แล้วก็มีโชคลาภนะครับอ่าก็มีที่ไปซื้อที่วัดนะฮะอย่างที่บอกไปว่าวัดพระธาตุช่อแฮนะไปซื้อที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็ได้เลขหนึ่งหกปรากฏว่าถูกเลขท้ายสองตัวนะครับนี่ก็คือ รู้ว่าจะมีโชคเกี่ยวกับวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ซื้อแบบ <laughs> ซื้อไว้หน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ได้นะครับในรอบนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่นะสำหรับราศีกันนะครับ แนวทางเสริมดวงครับราศีกันเนี่ยเน้นเลยนะครับว่าก็ให้ให้หาโอกาสหาเวลาไป ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่ทางศาสนาของแต่ละคนนะวัดวาอารามก็ได้นะครับไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะฮะ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยได้เลยถ้าเกิดใครสะดวกนะครับก็ให้ทำ นะครับสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ได้นะถ้าเราไม่สะดวกจะไปนอกสถานที่เนาะก็ทำที่บ้านก็ได้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกันได้แก่สี่เก้าหกนะฮะสี่เก้าหกสีนำโชคเน้นสีเทาสีขาวและสีฟ้านะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ครบถ้วนสามราศีคือกรกฎสิงห์กันนะครับขอให้ทุกราศีนั้นนะมีโชคดีมีดวงดีนะมีโชคลาภนะครับก็ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะพบใหม่ในราศีต่อไปครับ